ดีค่ะ วันนี้ เป็นงานกฐินพระราชทาน ของคุณ อาจารย์โชติมายกาศขนองนะคะ เวลา 9:30 น.ที่วัดทรงธรรมวรวิหาร อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการค่ะ ขอเชิญ แขกญาติพี่น้องทุกท่านมาร่วมงานกฐินพระราชทานวันนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันมาจากโคราชอำเภอด่านขุนทดค่ะ ที่นี่วัดทรงธรรม วันนี้ที่วัดมีงานทอดกฐินพระราชทาน เวลา 9 นาฬิกา ขอเชิญชวนผู้ที่มีจิตศรัทธามาร่วมทอดกฐินด้วยกันนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้วัดทรงธรรมมีกฐินพระราชทาน ขอเรียนเชิญทุกท่านมาร่วมงานกฐินพระราชทานเวลา 9 โมงครึ่งที่วัดทรงธรรมได้เลยค่ะ
คุณปิยพร